ก็ขอยินดีต้อนรับทุกๆคนกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยใน EP ที่ 201 ไปแล้วนะฮะโอ้ปรบมือ นะครับก็คราวนี้มาถึง EP ที่ 201 แล้วเรียกได้ว่าแตะหลัก 200 ไปแล้วนะครับ ถือว่าเยอะมากนะในความคิดผม เพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนไว้ก่อนเลยนะครับ ที่ช่วยกันสนับสนุนช่องจนมาถึงตรงนี้ได้นะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆนะ ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากจบ NBA Finals ใช่ไหมอีกไม่กี่วันแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่ช่วงของการแข่งขัน Olympic บาสเกตบอลแล้วถูกไหมทีนี้ผมจะมาเล่าเรื่องฮะที่เรียกได้ว่าเป็นการแพ้ของสหรัฐอเมริกาต่อสหภาพโซเวียต และเป็นเกมที่ น่าสงสัยรวมถึงแบบว่ามีการถกเถียงกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์ Olympic บาสเกตบอลเลยก็ว่าได้ครับ แล้วเดี๋ยวลองไปฟังกันนะว่า เฮ้ยสรุปแล้วเนี่ยทำไมทางด้าน USA Basketball ถึงแพ้ไปได้นะ และเรียกได้ว่าเป็นการแพ้ครั้งแรกของ Olympic USA Basketball เลยด้วยซ้ำครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยครับก็ต้องขอบอกแคมเปญก่อนว่าผมอยากให้ช่องเนี่ยถึง 10,000 sub เร็วๆ ถ้าใครช่วยได้รบกวนช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ต้องการการรับชมการวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยนะฮะแน่นอนว่าเรามีอีกช่องหนึ่งครับนั่นก็คือทางด้าน Hoops Breakdown ครับซึ่งเป็นการรวมตัวนะครับของ 3 ช่องอย่าง Double Clutch Basketball นะฮะ Six Man NBA และ Serious Basket นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมไปกดไลค์กด sub กันได้นะครับจะบอกว่าไปกดลิงก์ตอนแรกอ่ะโอเคงั้นเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสหรัฐแพ้ทางด้านสหภาพโซเวียตไปได้ยังไงนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตั้งแต่บาสเกตบอลเนี่ยเป็นกีฬาของ Olympic นะครับถูกบรรจุเข้าไปใช่ไหมทางด้านสหรัฐเนี่ยก็ dominate มาตลอดครับได้แชมป์เยอะมากมายแต่ถ้าว่าถามว่ามีความผิดหวังบ้างไหมก็มีครับอย่างในเช่นปี 1998 ใช่ไหมที่ได้เหรียญทองแดงจนต้องเกิด Dream Team ต่อมาในปี 1992 หรือว่าในปี 2004 เนี่ยก็ที่ได้เหรียญทองแดงเหมือนกันเพราะฉะนั้นฮะมันมีเรื่องที่น่าผิดหวังอยู่แล้วแหละแต่ถ้าว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งฮะที่เรียกได้ว่ามันน่าผิดหวังมากๆและเรียกได้ว่าถูกโกงด้วยหรือเปล่าเนี่ยผมอยากให้ทุกคนตัดสินกันนะครับซึ่งผมจะเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งในปีนั้นเนี่ยมันคือปี 1972 ครับใน Olympic Gold Medal Game หรือว่านัดชิงเหรียญทองกับสหภาพโซเวียตนั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับทางด้าน US นะฮะหรือว่า United States เนี่ยสามารถที่จะชนะ 63 เกมรวดเว้ยตั้งแต่ปี 1936 ถึง 1972 เนี่ยชนะ 63-0 คือไม่เคยแพ้เกมไหนเลยในการแข่งขันบาสเกตบอลนะครับจนกระทั่งนัดรองชนะเลิศใช่ไหมก็เขาสามารถเอาชนะบราซิลไปได้ 61-54 ครับซึ่งอ่ะโอเคปุ๊บเข้ามาแล้วก็เจอกับทางด้านของสหภาพโซเวียตเนี่ยแหละครับและถึงแม้ว่าตอนนั้นนะครับทางด้านบิลวอลตันของ UCLA เนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็นเซนเตอร์ที่โหดมากๆจะไม่ได้มาเข้าร่วม USA Basketball ครั้งนี้นะ แต่ว่าก็ยังมีสตาร์อย่างทางด้านด็อกคอลลินส์ ดไวท์โจนรวมถึงทอมมี่เบอร์ลิสันไว้ ทุกคนอ่ะอาจจะไม่รู้จักหรอก ซึ่งตัวผมเองก็รู้จักแค่ทางด้านดักคอลลินส์เท่านั้นนะฮะ แต่เรียกได้ว่าในชุดนั้นเนี่ยก็ไม่เป็น 2 รองใครเหมือนกันครับ ซึ่งครั้งนั้นนะครับในปี 1972 เนี่ยทางด้านของ Olympic ได้จัดที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมันนะฮะ อ่ะโอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าเรื่องราวอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะฮะ โอเค ทางทีม USA เนี่ยก็อาจจะเป็น young core นะ เป็นผู้เล่นที่แบบว่าไม่ได้มีประสบการณ์แบบว่าสูงมากมาย แต่ว่าก็เป็นผู้เล่นเด็กที่ฝีมือเอาเรื่องกันนั้นครับ แล้วก็สามารถขึ้นมาถึงรอบชิงได้ถูกไหมแต่ว่าตอนมาเจอโซเวียตเนี่ยเขากระหายมากๆฮะ กระหายในการได้แชมป์มากๆ รวมถึงทางด้านต้นเกมนะ ก็ทางด้านของ ดไวท์โจนส์ครับ ผู้ที่เป็น leading scorer หรือว่าผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดในทีมของ USA เนี่ย โดน ejection ออกไป รวมถึงทางด้านจิมบรูเวอร์นะฮะ ก็ได้รับอาการบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงครึ่งแรกครับ ทางด้านของฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ตามอยู่ถึง 10 แต้มครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่แฟนๆสหรัฐน่าจะใจหายอยู่เหมือนกัน แต่ทว่าครับทางด้านอเมริกาเนี่ยก็ยังสามารถแก้เกมมาได้ดีโดยใช้การ pressing นะครับ และสุดท้ายเนี่ยก็ตัดมาเหลือจนแต้มเดียวเท่านั้นเองในช่วงนาทีสุดท้ายครับ แต่ทว่าสิ่งที่มันเหนือความคาดหมายมากกว่านั้นคือตอนที่โซเวียตยูเนียนเนี่ยกำลังจะทำแต้มสุดท้ายเพื่อที่จะให้ทิ้งห่างใช่ไหมเพราะตอนนี้เหลือแค่1แต้ม ทางด้านดักคอลลินส์เนี่ยแหละฮะก็สามารถไปตัดบอลมาได้เว้ย แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งเพื่อที่จะ fast break ขึ้นมา แต่ทว่าครับผู้เล่นของสหภาพโซเวียตเนี่ยก็ได้ฟาวล์อย่างรุนแรงนะครับ ชื่อของเขาคนนั้นคือซูรับสกาเดลิซีนะฮะ คือถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นทางด้านด็อกคอลลินส์เนี่ยก็จะได้ยิง 2 ลูกโทษครับ โดยที่ทางด้านสหรัฐอเมริกาเนี่ยตามอยู่ 1 แต้มเท่านั้น ซึ่งในลูกแรกนะครับทางด้านดักคอลลินส์เนี่ยก็ยิงไม่พลาดครับ ลงซวบลงไปทำให้เกมเนี่ยเสมออยู่ที่ 49-49 นะครับ และทุกคนตั้งใจฟังเหตุการณ์หลังจากนี้ให้ดีครับ เพราะว่ามันบ้าสุดขีด และเรียกได้ว่ามันอาจจะมีการโกงหรือว่าความไม่เข้าใจอะไรกันเกิดขึ้นมากมายฮะ และทีนี้ครับพอทางด้านดักคอลลินส์เนี่ยได้ยิงลูกที่ 2 ถูกไหมทางด้านคอลลินส์ก็ยิงลงไปแล้วครับทำให้ทางด้านสหรัฐเนี่ยขึ้นนำเป็น 50-49 ครับโอ้โหเรื่องราวหลังจากนี้โคตรมันฮะนั่นก็คือพอลูกลงไปปุ๊บใช่ไหมทางด้านโซเวียตเนี่ยก็inbound บอลเข้ามา แต่ถ้าว่าเรื่องมันเริ่มตรงนี้ครับ เรื่องมันเริ่มที่ทางด้าน assistant coach ครับของสองสหภาพโซเวียตเนี่ยบอกว่าขอ time out ขอ time out ครับอ้าวแต่ว่าถ้าไปนับกฎจริงๆเนี่ยคือฝั่ง international rules นะครับ ก็คือว่าทางด้านของฝั่งสหภาพโซเวียตเนี่ยต้องขอ time out ครับ ก่อนที่ทางด้านของ ดักคอลลินจะยิงลูกโทษเสร็จ นึกภาพออกไหมคือคอลลินยิงไปแล้วปุ๊บทางด้านโซเวียตเนี่ย inbound เข้ามาแล้วนี้เขาค่อยขอ time out แต่จริงๆแล้วอ่ะกฎมันบอกไว้ว่าในระหว่างที่คอลลินส์ยิงเนี่ยครับเขาต้องขอ time out แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยไม่ได้ครับ ทีนี้พอ inbound มาวินาทีก็เริ่มจะถูกนับถูกไหมทีนี้มันเหลือแค่ 1 วิเว้ย แต่ทว่า referee นะครับที่มาจากบราซิลเนี่ยอย่างเรนาโตริเกโตเนี่ยก็เลยบอกว่าต้องหยุดเกมครับเพื่อที่จะมาตรวจเช็คดูอีกทีว่าเฮ้ยมันยังไงกันแน่ ซึ่งหลังจากที่ฝั่งคณะกรรมการเนี่ยครับได้สอบถามกันว่าเอาเฮ้ยยังไงยังไงยังไงโอเคครับทางด้านริเกโตครับก็ได้บอกว่าโอเคโซเวียตไม่ได้ time out นะครับแล้วก็จะกลับไปเริ่มเกมโดยที่เหลือ 1 วินาทีเช่นเดิม ทุกคนนึกภาพออกไหมเพราะว่าโซเวียตเนี่ยส่งบอล inbound เข้ามาแล้ว และการขอ time out เนี่ยก็ไม่เป็นผลครับคือมันผิดกฎนั่นเองในการที่จะขอ time out ตอนนั้น เพราะฉะนั้นฮะมันก็ต้องเหลือ 1 วิอยู่แล้วถูกไหมแต่ฮะแต่เรื่องนี้เรื่องใหญ่มากและก็ทุกคนจำชื่อนี้ไว้ดีๆครับ นั่นก็คือทางด้านเรนาโตวิลเลียมโจนส์ of Great Britain ผมจะขอเรียกชื่อสั้นๆว่าเรนาโตวิลเลียมแล้วกันนะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นเลขาแล้วกันเลขาของทางด้านฟีบ้าฮะ ก็ได้ลงมาเว้ย แล้วก็อยู่ที่ scorer table อ่ะหรือว่าถ้าคนใน NBA เห็นก็ตรงที่ lebron james แบบไปถูมือแล้วก็โยนแป้งขึ้นอันตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยแล้วเขาก็บอกว่า เฮ้ย ไม่ได้ครับ ทางด้านของ clock หรือว่าของเวลาเนี่ยต้องถูก reset ไปถึง 3 วิ นั่นก็คือหลังจากที่ทางด้านของดักคอลลินเนี่ย ได้ยิง free throw ลงทางด้านโซเวียตเหลือ 3 วิ ถูกไหมเออ นั่นแหละ แล้วก็คือทางด้านเรนาโตวิลเลียมเนี่ยบอกว่า เฮ้ย คุณต้องเอากลับไปเหลือ 3 วิสิ ซึ่งถ้าจะให้พูดจริงๆนะครับ ทางด้านของเรนาโตวิลเลียมไม่มีสิทธิ์ครับ ไม่มีสิทธิ์อะไรเลยที่จะมายุ่งเกี่ยวกับการแข่งขันครั้งนี้ฮะ แม้ว่าเขาจะเป็น FIBA Secretary นะ แต่เขาไม่มีสิทธิ์ในการที่จะมาก้าวก่ายครับ ในการทำงานของ Official หรือว่าของกรรมการที่ตัดสินเกมอยู่ตอนนั้นเว้ย ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดมากๆนะ แล้วสุดท้ายนะครับทางด้านสหภาพโซเวียตก็ได้เวลาคืนกลับมาถึง 3 วิ ถ้าใครดู NBA บ่อยเนี่ยจะรู้เลยครับว่าระหว่าง 3 วิกับ 1 วิมันต่างกันมากๆครับ อ่ะโอเคไม่เป็นไร ทางด้านโซเวียตก็ inbound มาแล้วสุดท้ายก็ไม่สามารถยิงลูกนั้นลงไปได้เพราะว่ามัน inbound จาก full court ใช่ปะเพราะฉะนั้นทางฝั่งอเมริกาครับ ก็ยินดีแล้วก็ดีใจกับชัยชนะไปหมดแล้วฮะบางคนถอดเสื้อออกกอดกันเกลียวแบบว่าโหผู้คนทั้งสนามเฮลั่นเลยฮะ ทีนี้ทางด้านของอเมริกาก็สามารถครอบครองความยิ่งใหญ่ได้ต่อไปถูกไหมแต่เรื่องฮะเรื่องมันเกิดขึ้นอีกครั้งนั่นก็คือการที่ referee หรือว่ากรรมการในเกมนั้นเนี่ยบอกว่า เฮ้ย ต้องเริ่มใหม่อีกที เอ้าทำไมอ่ะทำไมต้องเริ่มใหม่อีกที เพราะว่าวินาทีครับใน shot clock เนี่ยมันขึ้นว่า 0.50 นั่นก็คือมันไม่ได้เหลือ 3 วิตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นมันคือความผิดพลาดทางเทคนิค แล้วผมขอวงเล็บกับดอกจันไว้ใหญ่ๆเลยนะครับว่ามันคือความผิดพลาดจริงๆ หรือว่ามันคืออะไรกันแน่ เพราะเนี้ยเราไม่สามารถรู้เจตนาได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้าน referee เนี่ยก็เลยตัดสินว่าอ่ะโอเค งั้นต้องเริ่มใหม่ฮะในการที่เหลือ 3 วิอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ คือสหรัฐชนะไปแล้ว แต่เขาบอกว่า เอ้ย ขอโทษทีนะครับ ทางด้าน shot clock เนี่ยมันไม่วิ่ง มันดันไปเหลือ 0.50 วิหรือก็คือ 50 วิบน shot clock แล้วนาฬิกามันไม่วิ่งฮะ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถพูดได้ว่าคุณทำแต้มลงไปแล้ว แล้วผมฟังผมอยู่ก็แบบ เฮ้ย ถามจริง มันคือความผิดพลาดล้วนๆเลยนะฮะ มันคือล้วนๆเลยทีเดียวอะซึ่งหลังจากเหลือ 3 วิใช่ไหมครับ ทางด้านสหภาพโซเวียตเนี่ยก็จะได้ inbound จากฝั่งตัวเองเหมือนกันครับ ซึ่งทางด้านเซนเตอร์ครับ อย่างทอมแม็กมิลเลนเนี่ยของ USA ก็พยายามที่จะแบบไป รบกวน inbound ก็คือชูมืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า Official ครับ ทางด้านอาร์เทนิกอาราบาดิจันเนี่ย ก็คือทางฝั่งกรรมการบอกว่า เฮ้ย คุณ step back ออกไป คุณ step back ออกไป คุณห้ามมากันนะ ซึ่งมันทำให้การ inbound เนี่ย มันง่ายขึ้นนั่นเองฮะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยครับก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือทางด้านอีวานอีเดชโกครับที่ถูกส่งออกมาเพื่อ inbound บอลคือทางด้านฝั่งภาษาอังกฤษเนี่ยผมไม่แน่ใจผมต้องขออภัยด้วยเขาบอกว่า who had incorrectly been allowed to substitute into the game during earlier time out fiasco ฮะผมไม่แน่ใจว่าเขาสามารถเปลี่ยนตัวได้ตอนนี้จริงๆหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องขออภัยทุกคนด้วยแต่ถ้าว่าอีวานอีเดชโกนี่แหละก็คือถูกเปลี่ยนเข้ามาเพื่อที่จะ inbound เข้าไป และสุดท้ายครับทางด้านอีวานอีเดชโกเนี่ยก็ขว้างไกลมากๆ ไปให้ของอเล็กซานเดอร์บิเลฟฮะที่จับบอลอยู่ใต้แป้นเลยนะ แล้ว 2 ผู้เล่นอเมริกันเนี่ยก็คือเหมือนจะชนกันเองเพื่อที่จะแย่งบอลแล้วสุดท้ายเนี่ยบอลไปอยู่ในมือของบิเลฟฮะแล้วบิเลฟก็ยิงแบบว่า open bank shot อ่ะก็คือแบบใต้แป้นโล่งๆไปเลยทำให้สหภาพโซเวียตยูเนียนเนี่ยก็ชนะไป 51-50 แล้วทีนี้สุดท้ายแล้วแชมป์ก็คือกลายเป็นของสหภาพโซเวียตไปเลย เพราะว่าอันนั้นคือ winning basket ครับ ทุกคนนึกภาพดูว่ามันบ้าบอมากๆกับเหตุการณ์นี้ที่ USA ได้แพ้ไป ซึ่งผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันมีความชอบธรรมมากแค่ไหนนะครับของทีมสหภาพโซเวียตครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าทางฝั่งอเมริกาเนี่ยไม่พอใจมากๆนะครับ แล้วก็เลย protest ฮะหรือว่าประท้วง ทีนี้มันก็ไปเข้าหูของฝั่งฟีบ้าใช่ไหมที่แบบมี five member อะเอาง่ายๆ คือก็ให้ 5 คนนี้ตัดสินกันว่า เฮ้ย สุดท้ายแล้วมันควรจะเป็นฝั่งโซเวียตได้แชมป์ไปจริงๆใช่ไหม ซึ่งถ้าทุกคนย้อนกลับไปสักตอนนั้นเนี่ยมันเกิด Cold War หรือว่าสงครามเย็นอยู่ครับที่มันระหว่างทางด้านสหภาพโซเวียตแล้วก็สหรัฐถูกไหมทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนตอนนั้นอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะทางฝั่งโซเวียตเนี่ยจะมีพื้นที่หรือว่ามีพรรคพวกอยู่ในฟีบ้าเยอะกว่าทีนี้ก็ทางด้านสหภาพโซเวียตครับก็เลยได้โหวต3-2 สุดท้ายเรื่องไม่เป็นผลครับเรื่องที่ทางด้านอเมริกัน protest ไปหรือว่าพยายามที่จะประท้วงไปก็ไม่เป็นผลเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางด้านของฟีบ้าก็ให้ทางฝั่งของสหภาพโซเวียตชนะไปอยู่ดีครับและหลังจากนั้นเนี่ยครับทางด้านอเมริกาก็เลยบอกว่าโอเคงั้นถ้าคุณจะทำอย่างนี้ผมขอไม่รับเหรียญเงินไปด้วยเลยละกันครับนี่แหละฮะก็คือเรื่องราวที่มันบ้าบอมากๆนะที่มันเกิดขึ้นใน Olympic นะครับในการที่ฝั่ง USA ไม่ได้แชมป์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์เนี่ยแหละของ Olympic Basketball นะเพราะฉะนั้นทุกคนมีความเห็นว่ายังไงบ้างครับว่าเฮ้ยจริงๆมันเป็นฝั่งอเมริกาเองแหละที่มันปิดไม่ดีถ้าสองคนนั้นไม่ชนกันเนี่ยก็คงจะป้องกันได้ไปแล้วหรือว่าจริงๆแล้วมันผิดตั้งแต่ทางด้านเลขาของฟีบ้าเลยหรือเปล่าหรือว่ามันผิดตั้งแต่ตอนที่ shot clock มันไม่กดคือมันมีหลายอย่างมากๆหลายมุมมองมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าในความรู้สึกของผมนะผมรู้สึกจริงๆว่าสหรัฐควรได้แชมป์นี้ไปครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะมันไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่มันกลายเป็นว่าเหลือ3วิทั้งที่กรรมการในสนามเนี่ยตัดสินใจถูกแล้วว่าให้มันเหลือแค่1วิเพราะว่าไม่สามารถขอ time out ได้นั่นเองโอเคครับถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ช่องผมถึง 10,000 sub เร็วๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้แอดขอลาไปก่อนสวัสดีครับ